ศูนย์เครือข่ายวิชาการครู สควค ภาคกลาง เป็นหน่วยงานในกำกับของสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สสวท เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการวันที่ 20 สิงหาคม พ.ศ. 2561 จากการทำบันทึกข้อตกลงระหว่าง สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สสวท กับโรงเรียนที่เป็นศูนย์เครือข่ายวิชาการ สควค ณ ห้องประชุมรองศาสตราจารย์ ดร.นิดา สะเพียรชัย โดยศาสตราจารย์ ดร.ชูกิจ ลิมปิจำนง ผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สสวท กับโรงเรียนศูนย์เครือข่ายวิชาการ สควค ทำให้มีศูนย์เครือข่ายวิชาการครู สควค เกิดขึ้นพร้อมกัน 4 ภูมิภาคได้แก่ ศูนย์เครือข่ายวิชาการครู สควค ภาคเหนือ ตั้งอยู่ที่โรงเรียนลำปางกัลยาณีจังหวัดลำปาง โดยมีนายวิโรจน์ หลักมั่น สควค รุ่น 5 สาขาเคมี ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนลำปางกัลยาณีจังหวัดลำปางเป็นประธาน ศูนย์เครือข่ายวิชาการครู สควค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ตั้งอยู่ที่โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยบุรีรัมย์ มีดร.ศักดิ์อนันต์ อนันตสุข สควค รุ่น 6 สาขาฟิสิกส์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธาน ศูนย์เครือข่ายวิชาการครู สควค ภาคใต้ ตั้งอยู่ที่โรงเรียนควนเนียงวิทยาจังหวัดสงขลา โดยมีนายวิสุทธิ์ คงกัน สควค รุ่น 6 สาขาคณิตศาสตร์ ตำแหน่งครูวิทยฐานะครูเชี่ยวชาญ โรงเรียนควนเนียงวิทยา จังหวัดสงขลาเป็นประธาน สำหรับศูนย์เครือข่ายวิชาการครู สควค ภาคกลาง ตั้งอยู่ที่โรงเรียนสงวนหญิงจังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีนายรณพล Netsawangwicha สควค รุ่น 1 สาขาเคมี ตำแหน่งครูวิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนสงวนหญิงจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นประธาน วันที่ 19 กันยายน พุทธศักราช 2565 สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สสวท โดยรองศาสตราจารย์ ดร.ธีรเดช เจียนสุขสกุล ผู้อำนวยการ สสวท ได้ทำพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงระหว่าง สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สสวท กับศูนย์เครือข่ายวิชาการ สควค ทั้ง 4 ภูมิภาครอบที่ 2 ณ โรงแรมแอมบาสเดอร์ กรุงเทพมหานคร คณะกรรมการบริหารศูนย์เครือข่ายวิชาการครู สควค ภาคกลางประกอบด้วย ประธานคณะกรรมการเครือข่ายวิชาการครู สควค ภาคกลาง นายรณพล Netsawangwicha สควค รุ่น 1 สาขาวิชาเคมี ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนสงวนหญิงจังหวัดสุพรรณบุรี รองประธานคณะกรรมการคนที่ 1 ดร.ประเสริฐ ดิษกร สควค รุ่น 1 สาขาวิชาเคมี ผู้อำนวยการสถานศึกษาชำนาญการพิเศษ โรงเรียนท่าวุ้งวิทยาคาร จังหวัดลพบุรี รองประธานคณะกรรมการคนที่ 2 นายอภิเชษฐ์ เกตกร สควค รุ่น 2 สาขาวิชาชีววิทยา ผู้อำนวยการสถานศึกษาชำนาญการพิเศษ โรงเรียนท่ามะขามวิทยา จังหวัดราชบุรี กรรมการเลขานุการ นางชมพูนุช เบญจกุล สควค รุ่น 15 พรีเมียม รุ่น 1 สาขาวิชาคณิตศาสตร์ ครูชำนาญการโรงเรียนสงวนหญิง จังหวัดสุพรรณบุรี กรรมการและปฏิคม นางกวิสรา ศรีศักดา สควค รุ่น 6 สาขาวิชาฟิสิกส์ ศึกษานิเทศก์ชำนาญการพิเศษ สพป.ชัยนาท กรรมการและเหรัญญิก นายขุนทอง คล้ายทอง สควค รุ่น 12 สาขาวิชาเคมี ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยปทุมธานี กรรมการและประชาสัมพันธ์ นางสาวจุฑารัตน์ อบเชยเทศ สควค รุ่น 5 สาขาวิชาเคมี ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนท่าเรือนิตยานุกูล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นางกฤติยา เกตแก้ว สควค รุ่น 6 สาขาวิชาคณิตศาสตร์ ผู้อำนวยการสถานศึกษาชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดคลองสวนพรหมอุทิศวิทยาคาร จังหวัดสมุทรปราการ กรรมการและเครือข่ายวิชาการ นายชาญณรงค์ โยธาพันธ์ สควค รุ่น 5 สาขาวิชาชีววิทยา ผู้อำนวยการสถานศึกษาชำนาญการพิเศษ โรงเรียนซับม่วงวิทยา รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยสระแก้ว ดร.อุษากองธรรม สควค รุ่น 2 สาขาวิชาชีววิทยา ผู้อำนวยการสถานศึกษาชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านลาดวิทยา จังหวัดเพชรบุรี นายสุรเชษฐ์พินิจกิจ สควค รุ่น 5 สาขาวิชาเคมี ผู้อำนวยการสถานศึกษาชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลบ้านบึงอำนาจคณูปถัมภ์ จังหวัดชลบุรี นายบุญส่งพุ่มบาน สควค รุ่น 14 สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ ผู้อำนวยการสถานศึกษาชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านมะเดื่อ จังหวัดระยอง โดยมีคณะผู้บริหารโรงเรียนสงวนหญิงเป็นคณะกรรมการที่ปรึกษา ศูนย์เครือข่ายวิชาการครู สควค ภาคกลาง มีบทบาทหน้าที่สำคัญในการดำเนินการตามวัตถุประสงค์ของการทำความร่วมมือดังนี้ 1. สร้างเครือข่ายวิชาการของครู โครงการส่งเสริมการผลิตครูที่มีความสามารถพิเศษทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ สควค ในระดับภูมิภาค ภาคกลาง 26 จังหวัดให้เข้มแข็ง 2. พัฒนาศักยภาพครู สควค ในระดับภูมิภาคให้เป็นผู้นำขับเคลื่อนการศึกษา ด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ตามแนวทางของสสวท 3. พัฒนาศูนย์เครือข่ายวิชาการครู สควค ภาคกลาง ให้มีความพร้อมในการบริการทางวิชาการ พัฒนาครูและนักเรียนในเขตพื้นที่บริการทางด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ผลการดำเนินการด้านการสร้างเครือข่ายครู โครงการส่งเสริมการผลิตครูที่มีความสามารถพิเศษทางวิทยาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ สควค ในระดับภูมิภาค ภาคกลาง 26 จังหวัด ให้เข้มแข็ง เครือข่ายวิชาการครู สควค ภาคกลาง มีพื้นที่บริการ 26 จังหวัด มีกระบวนการสร้างความเข้มแข็งโดยดำเนินการในรูปแบบเครือข่ายจังหวัด โดยมีคณะทำงานในระดับจังหวัดขับเคลื่อน มีช่องทางการประสานในกลุ่มเครือข่ายในแต่ละจังหวัด ทำให้สมาชิกทราบกิจกรรมของเครือข่าย สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ตามความสะดวก ประชุมคณะกรรมการเครือข่าย และเครือข่ายจังหวัดทั้งรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ ผลการดำเนินการพัฒนาศักยภาพครู สควค ในระดับภูมิภาค ให้เป็นผู้นำขับเคลื่อนการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ตามแนวทางของสสวท มีทีมวิทยากรในการพัฒนาครูในหลายสาขา มีการประชุมวิชาการประจำปี ที่เปิดโอกาสให้สมาชิกเครือข่ายครู สควค ได้พัฒนาตนเองเผยแพร่ผลงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันด้านวิชาการ ชื่องาน ประชุมวิชาการเครือข่ายครูสควคภาคกลาง จุดเด่นของงานในแต่ละปีได้แก่ มีกิจกรรมเสวนาวิชาการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ มีกิจกรรมพัฒนาความรู้สมาชิกเครือข่าย ในเรื่องหลักสูตรใหม่ และสื่อสสวท ที่พัฒนาขึ้นจากผู้เชี่ยวชาญสสวท มีการนำเสนอผลงานวิชาการในกลุ่มผลงานต่างๆ ในรูปแบบโปสเตอร์ และแบบนำเสนอปากเปล่าจากสมาชิกเครือข่าย มีกิจกรรมเครือข่ายสัมพันธ์ งานประชุมวิชาการเครือข่ายครูสควคภาคกลาง ครั้งที่ 1 จัดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2562 มีผู้เข้าร่วมงาน 80 คน หัวข้อการประชุม ครูสควคกับบทบาทการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ในโรงเรียน ครั้งที่ 2 จัดขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2564 มีผู้เข้าร่วมงาน 120 คน หัวข้อการประชุม การจัดการเรียนรู้ส่งเสริมสมรรถนะทางวิทยาศาสตร์ สู่การปรับเปลี่ยนแนวคิดทางการศึกษาวิถีใหม่ ครั้งที่ 3 จัดขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2565 มีผู้เข้าร่วมงาน 110 คน หัวข้อการประชุม การพัฒนาประเด็นท้าทายให้เป็นงานวิจัย ที่สามารถตีพิมพ์ได้ในวารสารวิชาการ ครั้งที่ 4 จัดขึ้นเมื่อปี 2566 มีผู้เข้าร่วมงาน 200 คน ร่วมกับคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา หัวข้อการประชุม การประยุกต์ใช้ AI ในการจัดการเรียนการสอน และการทำวิจัยเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ครั้งที่ 5 จัดขึ้นเมื่อปี 2567 มีผู้เข้าร่วมงาน 80 คน หัวข้อการประชุม การพัฒนาครูและผู้บริหารสู่วิทยาฐานะเชี่ยวชาญ ผลงานการพัฒนาศูนย์เครือข่ายวิชาการครูสควคภาคกลาง ให้มีความพร้อมในการให้บริการทางวิชาการ พัฒนาครูและนักเรียนในเขตพื้นที่บริการ ด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ศูนย์เครือข่ายวิชาการครู สควค ภาคกลาง มีกิจกรรมสำคัญที่ดำเนินการได้เป็นผลสำเร็จดังนี้ จัดกิจกรรมอบรม Unplug Coding ให้กับครูที่ไม่ใช่ครูคอมพิวเตอร์ ให้กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยมีทีมวิทยากรจากศูนย์เครือข่ายครู สควค ภาคกลาง การบริการวิชาการโดยเครือข่ายวิชาการครู สควค ภาคกลาง จัดกิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ การเรียนรู้ในรูปแบบเด็กมีส่วนร่วม คิดค้นโครงงานและนวัตกรรม โดยมีครูเป็นพี่เลี้ยงในรูปแบบโครงงานบูรณาการสเต็ม STEM Project บริการคลินิกวิชาการ โดยมีวิทยากรให้บริการในหลายสาขา มีการจัดทำสื่อบริการวิชาการในระบบออนไลน์ ในช่องของเครือข่าย สควค จัดทำการจัดความรู้ในรูปแบบ KM ของเครือข่ายวิชาการที่สมาชิกหรือผู้สนใจเข้าติดตามในเว็บไซต์ จัดกิจกรรมบริการวิชาการ อบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาครูวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี คณิตศาสตร์ ตามแนวทางของ สสวท รายการที่ 1 จัดการอบรมเชิงปฏิบัติการ 4 หลักสูตร ได้แก่ รายวิชาฟิสิกส์ เคมี ชีววิทยา วิทยาศาสตร์โลกและอวกาศเพิ่มเติม ในระหว่างวันที่ 26 ถึง 28 เมษายน 2566 มีผู้เข้าร่วมการอบรมรวม 120 คน จัดอบรมพัฒนาครูวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี โดยรับงบประมาณสนับสนุนจาก สสวท และองค์การค้าของ สกสค พัฒนาศูนย์เครือข่ายวิชาการครู สควค ภาคกลาง ให้มีความเข้มแข็งและมีความพร้อมอย่างโดดเด่นด้านสเต็มศึกษา ปัจจุบัน ศูนย์เครือข่าย สควค ภาคกลางโรงเรียนสงวนหญิง เป็นโรงเรียนศูนย์ความร่วมมือการจัดการเรียนรู้สเต็มศึกษา ระหว่างประเทศไทยและประเทศสิงคโปร์ ที่ประกาศแต่งตั้งโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน การพัฒนานักเรียน เวทีวิชาการ ส่งเสริมความเป็นเลิศ ด้านการทำวิจัยของนักเรียน ด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ศูนย์เครือข่ายวิชาการครู สควค ภาคกลาง ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาศักยภาพครู สควค ให้เป็นผู้นำทางวิชาการ สร้างเครือข่ายความร่วมมือ และพัฒนาศูนย์เครือข่ายวิชาการครู สควค ภาคกลาง ให้มีความพร้อมในการให้บริการทางวิชาการ พัฒนาครูและนักเรียนในเขตพื้นที่บริการอย่างต่อเนื่องตลอดไป